อุ่นเหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่าแฟนๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนอกจากที่แบบว่าจะครบรอบ22ปีก็หรือต้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์22ปีในเอนเนอร์นะครับผมอยู่ทั่คนไทยก็จัดงานดีๆแบบนี้ให้เราได้มาเจอกับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็ได้มาเจอกับพวกเราศิลปินได้ พี่ดูเวที22ปีนะของนายเดีเทนนะครับแล้วก็เข้าร่วมมาหลายครั้งแล้วครทีนี้ก็<ช>เป็นครั้งที่3แล้วนะครับก็ขอให้นายเอนเตอร์เทนนะครับผมแบบว่าเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ,อน,ๆนะครับแล้วก็ขอให้จัดงานดีๆแบบน,นี้นะครับแบบอยู่คู่กับวงการเชิญกลับกลไปเรื่อยๆเลยนะค,ะครับทุกคนมีความสุข มาเกล้าครั้งนี้รู้สึกว่าเออโอเคก็แบบเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่าเเป็นแฟน,แฟนทางทางมาเก้าฮ่องกงก็ตอบรับกันอย่างดีนะก็ขอบคุณมากๆเลยที่ที่ได้ไปเจอแฟนๆตรงนี้นะครับแล้วก็เราได้ไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูแล้วเราเหมือนเราได้ไปเที่ยวกัง้งันงด้วย คือจะบอกว่าจากครั้งแรกมาครั้งที่2เนี่ยเราห็นความแตกต่างมากเพราะว่าเรายังเปิดคลิปนอนตอนอยู่ในห้องเลยเปิดคลิปอยู่ในห้างวิธีมีคนมาเปรียบเทียบแบบว่าครั้งแรกอ่ะเรายังแบบมีแฟนคลับแบบนับจำนวนคนได้เลยแต่ว่าอีกรอบหนึ่งคือแบบปัดเต็มแทบเดียวคือปัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าหรือว่าที่ฮ่องกงเราแบบดีใจมันดีใจที่ว่ากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจทํางานอกไปเรามีแฟนคลับชื่อชอบเราสองคนมากขึ้นก็ต้องขอบคุณนะครับผมแต่ฉัไ่่ายไม่จ่ายแล้วเด้อ ากาเชกมของกยชื a t i o n fan พิรตตชนก็มาแรกนีหลัอต่คัโตเอาโอเยังไงความนี่เราใจญ่เโต้าดจริงๆมันดีใจคับมันเป็นคอย่างที่ีอยู่บอกครับเรารู้สึกว่าดีใจทุกครั้ที่แฟนคับได้เห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วก็เอเคป็นการตอบรับก็ดีขึ้นแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เจอแฟนคลับแล้วเราได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดถึงแล้วก็ได้กลับไปรอบนี้อีกครั้งหนึ่งก็แฮปปี้เหมือนเดิมครับส่วนตัวผมมองว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เติบโตแบบยิ่งใหญ่มากแบบครั้งแกต่ว่ามันคือระยะเวลาครบรอบหนึ่งปีเนาะที่เราทั้งทำผลงานเราได้ใช้ชีวิตต่างๆแล้วก็มีแฟนๆเริ่มเข้ามาสนใจเตาอบบนมากเรื่อยๆก็ดีใจมากๆอย่างที่เราได้บอกเลยว่า ครั้งนี้มันมันค่อนข้างเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันอย่างเช่นที่ฮ่องกงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปไหว้พระแปลงผาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีแบบพายุเข้าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันกลายเป็นไม่จริงโมเมนต์ที่พิเศษมากเลยได้ได้ได้ทับอะไรใหม่ๆด้วยกันอะไรอ่างเงยเช่นที่มาเก๊าเหมือนกันมันก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราก็ไม่เคยได้เจอแบบนั้นเหมือนกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการไปแฟนมีที่ต่างประเทศได้ดีมากใช่ครับ จริงๆเรามี w ว r l d ลทัวร์ประกาศออกไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะมีไปทางอ่าพนมเปญนะครับผมพนมเปญเสร็จปุ๊บเราก็ไปเวียดนามครับผมไปเวียดนามแล้วก็มีไปเกาหลีครับแล้วก็มีไปชิงเต่าครับผมเยอะมนเยอะเหนกันครับมีมีประกาศด้วยสำหรับยาวไปถึงต้นปีหน้าเลยปีหน้าปีหน้าแต่ขออุ้ไว้ก่อนเดี๋ยวขออุ้มไว้ก่อนไว้ก่อนไ่เยอะต้องเตรียมตัวยัการที่ไปเราไปแต่ประเต่แน่นอนว่าโชว์มันกไม่ซ้กันอะไรอ่างะอางจริงๆข้อดีของการเป็นเว d ร์คือ แต่แลวแต่ละประเทศก็มี culture ไม่เหมือนกันแล้วก็ภาษาไม่เหมือนกันเลยเราก็อาจจะมีด้การเตรียมอะไรบางอย่างอย่างเช่นภาษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแม้แต่บางประเทศที่เราสามารถขอทิสูจ์เลยได้เราว่ายต่ใช้อะไอเลียครับผมแต่ความคินก็คือเหมือนกันเหมือนเดิมเพราะว่าเราไปเจอไปขับคนที่รักเราชื่อชื่อของเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบไปเต็มที่เราเต็มที่ทุกที่อยู่แล้วความแบบเป็นเต้าบวบลรเราแบบไม่มีความแบบว่าช็อ p แน่นอนเราแบบมามาเถอะครับผมมาเถอะเราพร้อมเจอแฟคับทุกคนคแต่ว่าสิ่งที่ยังติดใจที่มาเจออยู่คเอที่ไปออกกำลังกายกันต่อต่อต้าดไงจริงๆเคยบอกเคยบอกอ่ะเคยคุยกันไว้แล้วว่าที่เราไม่ออกกําลังกายด้วยกันเพราะอย่างนั้นแหละผมเป็นคนชอบขี่ส่วนเขาเป็นคนไม่เอาไม่ยอมแพ้ผมเป็นคนเชี่ยวชนะ เขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ถ้าเราออกอะไรก็ด้วยกันมันจะเกินไปหน่อยคร<อ>ับนี่แหละว่าวันนี้หมูไปออกกาลังกายมาเขาก็แบบนิดอย่กไปออกด้วยนะ<อ>ไม่ใช่ไรเราอ่ะชอบอชนะแต่ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นส่วนเขา่ะแข็งแรงมากเขาไม่ยอมแพ้สักทีมันเลยเหนื่อยมากๆเวลาแบบว่าไเล่นด้วยกันมันดีนะแบบพี่อมูพูดว่าเวลาเล่นออกกําลังกายต้องออกด้วยกันมันจะเป็นเหมือนส่งเสริมกันผมก็แบบไม่ยอมเขาก็แบบไม่ได้พี่หมวเดี๋ยวถ่ายรูปตลอดไม่้องาระตูสู้ไม่มันทำให้เราออกกําลังกายแบบว่าโอเคแบบกินเยอะเราก็ต้องออกเย เพราะวันนั้นที่เราไปออกเพราะว่าเรากินเยอะมากกินเยอะมากกินเยอะมากทุกคนของกอร่อยของกินอร่อยของกินอร่อยอรทุกที่เลยห้องกงตอนนั้นคือคนยกที่ออกแล้วคุณชื่ไปทำใส่ก็ใส่ต้ครื่องละลายกันได้เห็นแล้วน่ารักมากน่ารักมากแล้วเขาตัดต่อเนียนมากเลยนะเขาตัดต่อเป็นแบบมืออาชีพสุดๆชัยโปรเฟช诺นัลก็หัวหรือเปล่าก็จะหัวใช่ก็ด้วยครับอะไรอย่างครับก็ออกกำลังกายไปแล้วก็นิดนึงนะก็นนเดี๋ยวไปช่วยกันอา แหมฉันเหมือนปลากรักชอบเนาะของดีต้องรอดูครับไม่น่าเ <c oughs> บือ่อที่จะรอแคปหน่อยไม่เดี๋ยวมเมื่อกี้เราจอดแล้วเรคือถึงข้คาดหวังเลยนะ,ะไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วพอแล้วครับ <c oughs> ไม่มีแล้ว รอยู่แล้วครับว่าต้าหัวรถก็ยังจะมีผลงานเพลงต่องนายแนาคตหรือผลงานด้านการแสดงด้วยก็อย่าลืมใกล้ๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานของวันก็จะปีกช่องวันสามเปิดบนหน้าจอเดี๋ยวรอจับตาดูว่าต้าหัวหมจะมีอะไรแบบว่ามูทอะไรหรืองการจะพีได้ใช่แล้วก็สไตล์แน่นอนครับครับเดี๋ยวรอดูได้เลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ